หนึ่งเดี๋ยวประเทศจะร้องเพลงนะคะ คุกกี้นะคะหนึ่งสองสามคุกกี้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 ปุ๊ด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 คุกกี้แม่ครับก่อนแม่ครับแม่ครับจุ๊บ <laughs> จุ๊บแม่ก่อนจุ๊บ จุ๊บแม่ครับก่อนแม่ครับแม่ครับอุ๊ย อะไรนะคุกกี้คุกกี้ คุกกี้อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะอะไรคุกกี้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  อ่ะคุยุหนึ่งสองสาม คุกกี้ คุกกี้ อ่ะคุกกี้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  โอ้อ่ะไหนพูดชื่อนี่ น้องชื่ออะไรฟูยุครับฟูยุครับ ฟูยุครับฟูยุครับฟูยุครับ ฟูยุครับ อ่ะคุกกี้คุกกี้คุกกี้ เอ้าต้องให้แม่ร้องด้วยเหรอ หนึ่งสองสามคุกกี้คุกกี้อ่ะรางวัลอ่ะรางวัล เอาไหม ไม่เอาเหรออ่ะหยิบ1 เม็ดโอเค